สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เพื่อน มายิ้มหวานนี่เถอะชิโร่ ตอนเราก็จุดช่องออมสินออนทัวร์พี่น้อง มามาทัวร์กับลูกพี่ไง ลูกพี่ไงมาแปลงสาคือเก่า แปลงสระเก่าให้เป็นสระใหม่คุณแล้วน้ำเก็บน้ำมุมอยู่ เปิดคางเขามาอีกบ่ลูกพี่ อันนี้เป็นอันสาอัน สาอบสาอบตเบื้องสาอบตเขาจะขุดนี่เบื้องสาอบตขุด เห็นปะมันจะเห็นปะสัตว์ปะ สวยปะพี่น้องสาอบต เฮ็ดอยู่ขุดมือพอนะ ขุดเบิดมือพอนะ นี่ลูกพี่เรามาแต่งให้ไม่วันนี่ มุมนี้มุมนี้ของอันอบตขุดเด้ นี่เอาเสาออกก็เบิดนี่ว่าเฮ็ดอยู่เบิดมือจะ สองพันห้าร้อย แล้วว่า เฮ็ดมือบ่ล่างเนาะพี่น้องเฮ็ดขี้กากเนาะ คอยถือว่าคอยถือว่ากากเลยจกสาเนี่ยนี่ เบิ่ง บางนี่เบิ่มก็บ่ซ้ำกันไปนี่ตรงไปนี่ไปนี่ไปหักลงหันไปเจิดกันพุ่น กะฮู้ดอกว่าแต่งสาเก่า แต่งใหม่ให้มันงามๆนี่ก็บ่ว่านี่เด้ลูกพี่เราแต่งให้ใหม่นี่ เราแต่งเหลี่ยมนี่ใหม่ แต่เหลี่ยมมันไปบ่ได้ มันบ่มันบ่มันย่างไป แล้วเฮ็ดที่ไสดีโซนเก่าพี่น้องขอนแก่นอำเภอหนองเรือเฮ็ดหยังมันลูกพี่ เพราะว่าลงไปหาปลาไหลนะ น่ะเด้มือถึงมือมือถือเด้ถึงอยู่ลูกพี่ ปลาไหลลูกพี่ปลาไหลปลาไหล มันไปเก็บมุมลงพุ่น อยู่กับหัวหน้าพุง หัวหน้าพุงแมคโครซิ่ง หัวหน้าพุงสายโหด ไปเลย ไปเลยเลย ประเดิมทางมาลองทางไหมเตะมา กับอีซูแม็กทอด ลองทางไหมตะกี้ตักอยู่พี่เด้ มันก็ไปไหนแล้ว เอ๊ะลูกพี่รถแต่งเป็นกันนินมันตัดสโลกับตัดบางงามโพดว่ารถเตตัดให้ไหมนี่ นี่ตัดจนซ้ำกันทั้งนี้แล้วก็ขูดในเล็กน้อย ก็ขูดลาย เฮ็ดให้เบิร์มันซ้ำกันนะพี่น้อง บ่เคลียร์ใหม่นี่เขาแน่นั่น ฮะโอ้จะไปยังเล่นวนว่าหาปานม้าบ้าไปได้ก็ได้ <laughs> เล่นอ้อมได้รอบนึงแล้วจะมาเฮ็ดหยังดอกเว้ยแต่ว่าเออ อ่ะทำไม ไม่ได้อาการมันน่ะ ฮะ ไม่ได้อาการไปแนวไหน เอาจะเบิดทั้งคู่ทั้งสาใหม่สาเก่าทั้งหลอกน้ำขังมัน เปื้ออีกหน่อย เดี๋ยวจะเที่ยวแล้วมือจะเที่ยวแล้ว ฮะ แม็กทอด เด็กเที่ยวแล้วมือนี่ เด็กเที่ยวแล้วมือนี่ เด็กเที่ยวแล้วมือนี่
เนี่ย
แมน ว่านับอยู่ <laughs> ห้าเที่ยว ห้าเที่ยว
ผมจะเที่ยวแล้ว
โอ้โห
ไอ้หมองไป
หลายหมอง
มึงต้องขอย่างแง่มันก็
มีแต่มีแต่งานมีแต่งานเที่ยวมองเป็นนั่น
โอ้ยอันเอียงกว่าขี่ขี่ขี่เท่าไปเพื่อนของประเทศโอ้ย รถสยามอยู่โอ้ยโจมาพระท่าน
อืม
ห้าสิบบาทขายบอลรถดอกให้แน่ตายก็ทางเรียบ
ไปยังรถไปยังรถไปยังอีก
โอ้ไปข้าขี่ปูนน้ำมูไปเพราะใดน้ำมูเนาะ ง่ายที่ผู้เดียวไงโอ้ยไปย่างข้างโก้นั่น
แต่ถ้าแต่ถ้าทางเรียบมันคือจวดแท้ตี
โอ้ดาราทางเรียบเนาะ
เออ แต่ทางถ้าเดินสู่แม็กทอดบ่ได้เลยนี่สู่นี่
ห้าสิบบาทขายบ่เราผมถาม
<laughs> ตามซื้อตามใครซื้อห้าสิบบาทเลย
ถามสี่รถได้ไหม ขาย
ราคาใดดีสอสยาม สอสยามดำซิ่ง
พยายามสุดล้วนนะครับ
เออสอสยามสุดลวด <laughs> สอสุดลวด <laughs> โอ้ไปเนาะ ไปหันมาดูปลาไหลลูกพี่ปลาไหล มือถึงอยู่
มาครับกลับมาก่อนเหนียวเลย
ไหน
เดี๋ยวกลับมาก่อนไปแจ้งเลย
เจอเราใส่เบ็ดแล้วว่าแล้วมันกินเบ็ดแล้วป่ะ แล้วก็มาแท่งเลยแล้วว่า แม่คอยกระแท่งไปที่แท่งปลาไหลไป ไปวัวลงใส่เพิ่งดูทางไหม โอ้ยสบาย สบายสบาย มันดินนั่นเพราะกระเทือนติพี่คือบ่ใหญ่บ่คือมันเฮ็ดให้เพิ่นงามมือซื่อ มาแต่งใหม่เพิ่นซื่อติ เอ้ยไปหาทำลายฝีมือเขาเด้เขาอุตส่าห์เฮ็ดไว้บักอย่างคักพุ่นพุ่น เฮาบ่ต่อเขาเฮ็ดไว้ บักอย่างเอ็ดเด้งเทงเด้ เดี๋ยวพามาเยี่ยมยามเบ็ดปลาไหลลูกพี่แล้วใส่ไว้อยู่ มันถูกหรือเปล่า ถูกของเราบ่ ใส่ไปใส่ดีๆนี่เด้ อ๋อบ่ได้ใส่ไว้ติลูกพี่ ดูนะเบ็ดยังไงคือเก่าอยู่ อ๋อบ่ดึงฮอดเบ็ดลูกพี่เอ้ยอยู่กองเหอะอันสองอันอันหนึ่งอันหนึ่งสามหลัง ใส่ไว้ ก่อน นี่ทางบ้านนี่ เดี๋ยวเราว่า เอาไปเปิด เอาไปท่าไปดิพี่ ไม่มีดอก อ่า เอาไปท่าไปตี เอามีเอามีเอาขึ้นไปบ่มี ใจ อืม ช่วงที่สอง เอามันอยู่เลิกพอดีเลยพี่ นะหาไม่แล้วว่ะ บ่มี แต่บ่หมานถึงพี่เฮามื้อนี้ว่ายน้ำมาก่อนติ อืม เพราะว่าบ่มีดอกมุมนั้น มีมีมุมมุมนึงพี่มีมุมนึงพี่มี มุมมันมันเป็นนั่นเป็น มันหน่อยๆไหมมันบ่มีหูไหมทางก็สิอันบ่มี มาถ้าไปแต่ปลูกผัก รถของล้อแล่นประมาณสี่คันมั้งที่เห็นที่เห็นเขามาเมื่อกี้นี่ ประมาณสี่คัน นั่นคือบกหน้าบกหลังดอกอีพี่เยอะสิขี้ตมจะข่อยเด้อ คนนี้ก็ พยายามจะสิขี้ตมจะข่อย ขวางทางเรา การเฮ็ดงานโอ้ยหงายหลังลง หงายหลังลงห้องซะ สิแต่งให้เขาไหมบ่คือเฮ็ดแนวใดคือเฮ็ดแนวใดคือแต่งรัดกันมันสิคือมันสิซอกันบ่ล่ะนี่แต่งมาทางนี้ต้องย่างไปแต่งทางพุ่น แม่นบ่ล่ะลูกพี่ แต่งห้องรัดกันนี่ แต่พาเบิ่งมุมเทิงมาเพราะทางนี้เทิงลูกพี่เรา เดี๋ยวไปเบิ่งมุมเทิง นี่มุมนี้มันจังเห็น เมื่อกี้ยืนอยู่ข้างล่างมันบ่เห็นชัดปานใด เดี๋ยวลูกพี่เราเห็นปลาไหลแล้วสิบีบแกเอิ้นไปเอาดอกแล้วสิบีบแกตีกรถดอก มันก็ไม่เกะกะลูกพี่ทำงาน มาถ่ายคลิปยังมาสร้างความรำคาญให้เขาพร้อมเด้ ต้องอำนวยความสะดวก กับการทำงาน ก็สิออมแต่ซ้ำนี่แต่ว่ามันก็สิบ่ได้บ่หลายดอกดิน ว่าไงคือเพิ่นให้ดินเขาก็แต่งสระเพิ่นใหม่ซื่อ ทำมันสวยๆหน่อย อันถ้าทางนี้เราย่างบ่ได้เราก็สิมาอยู่นี่ มันบ่สวยทางนี้ เนี่ยมันอยู่กับบ่ผ่าน อืม ท่าพร้อม เอาไปก่อยที่ขี้ดินให้หน้าบ่พี่เฮ็ดแนวใด ไปบอกเด้อว่าไปขายเขาขี้ตมมัน อืม อืม ลีลาเก่าของละหลวงพี่ก็ได้ปัดปัดถูถูลูบลูบค่ำค่ำ คนมักลูบมักค่ำเนาะ ถูถูไถๆอยู่หั่นแหล้ว มันคือลมมึงสั่นลูกพี่ทั้งดากคือลมมึงแนวนั้น เพราะว่ามันสิสลบว่าซ้ำกันอยู่ลูกพี่เดี๋ยวนี้อันนึงมันสั้นไหมทั้งผีมันสั้นนี่ ทั้งมันบ่ทั้งบ่อยากสั้นไปได้ตามสายตาหรือว่า เอาขี้ตมกับอันนั้นไปส่งเส้นนั้นให้เขาไปขายเขาลูกพี่จะเฮ็ดเป็นทั่วทีปว่า เอาหกล้อคือเลื่อนซ่าใช่ปะ หกล้อยังไม่มาเลยมานี่เห็นหนูก็เห็นแม็กทอดมาขั้นเดียว เออเบิ่งลูกพี่แล้วแต่งสากันเดี๋ยวเนาะ มันแต่งสายเบิ่ง มันสิว่าขวัญใจบ่อเก่าจังได๋เบิ่งในเปียงน่ะ ไปใส่พอแต่เราเฮ็ดบ่อเก่าโอ้มีคือมีใหม่พร้อมลูกพี่ อืมมีบ่ ไม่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 ลูกพี่ไม่ ไม่เสาเก่าเขาอ๋อ อืม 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 ที่เป็นห้องน้ำไว้ติลูกพี่ปั้นกระแทไม่ติ อืม เอาดินแห้งนี้แล้วว่าเอาขี้ตมไปเปื้อไว้บาดนี้แล้วว่า อืม นี่คือถอยลูกพี่อันบ่เกิงเลย เอ๊ะ ไปทางไหนแล้วว่าซ้ายหรือขวา อืม ปั้นคู่รัดไว้ก่อนติ อืมพอกระเดาลูกพี่เราบอกคือเราก็เฮ็ดหยังบ่ เบิ่งเบิ่งรถพี่น้องกระเดาเราบ่ถือกันละ ว่าการทำงานของเรานี่สิบ่มีใครเหมือนแล้วก็บ่เหมือนใครพร้อม ขับรถแมคโครบ่คือแต่ละคนขับบ่คือกันนะพี่น้องลีลาแต่ละคนนี่บอกเลยว่าการขับแมคโครลีลาแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็คดีครับลีลาแบบคือลูกพี่นี่ก็บ่มีคือกัน อาจจะเป็นสายนิ่มสายเนิบสายหวานสาย อันนี้ไปเนาะอาจารย์ไงได้ทั้งบุญทั้งบุญได้นี่มีครูรูปแบบ ที่โหดก็ได้สายโหดสายมั่นสายห้าก็ได้ ก็เรามักคอยก็คอยมักมาท้ายรถล่ะเราขับรถลีลาลีลาเราดีไหม บ่ว่าคันเก่าคันใหม่แม้แท้ไปเห็นตั้งแต่คันเก่านั่นโอ้ย สองร้อยมาร์คทีนั่น เอฟ ซี เก่าๆสิจำกันได้ดีดอก นี่ละ คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือรถคันใหม่แต่ลีลายังไม่ไปไหนยังเหมือนเดิม ลีลาการขุดการสวิง การยับย้ายซ้ายสวยกะ ลีลาเก่าล่ะที่แต่ว่าเดินของเก่าๆแน่หน่อย การขูดแต่งสระบ่ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยแต่งสระเก่า แปลงสระเก่าเป็นสระใหม่ มันเป็นยังไงดูพี่คือปาดมันออก มันหลายหดเตะ บ่เราแต่งสาลัดกันเลยพี่น้องนี่เอามุมนี่ก็เอามุมนั่นผมไปเฮ็ดแต่ผู้หมุนมา บ้านเขาพาจกทางนี้ไปเลยนี่จกเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปนี่เจ้าของไปเฮ็ดลัดกันมาพุ่น นำเข้าไปมันจะเป็นสาให้เขาบ่ แล้วบอกเลยว่าเป็นคือเก่าล่ะ เอาคลิปนี้ก็ยาวแล้วล่ะพี่น้องสิบกว่านาทีแล้วนะคลิปหน้าพอกันไหมอันนี้ลูกพี่หาปลาไหลสู้เบิ่ง นี่นี่ มองนี่แล้วบ่ลงมาเพราะมือเราอยู่บ่ถึง อ่ะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆถ่ายให้ดูอีกนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ลืมบอกว่ายังดีอยู่กับซุปมิโตโมคือเก่าละ เอ เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก